อ่ะสวัสดีครับพบกับพี่อ๋อนะครับ
ห้องนึงเพื่อ
ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังสั่ง
เพื่อ
อ่า อุปกรณ์เนาะห้องน้ำใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ครับผม
ห้องน้ำบล็อกเบิร์กเนาะเอานะครับ
ครับครับ
ให้ผู้ใหญ่กำลังสั่งของนะครับ
เดี๋ยวอีก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโคก
อีจังพวกท่อพวกอีหยังนั่นแล้วท่อส้วมท่อ
จึกนิ้ว
ท่อวงว่าท่อนะนะ
เท่าไร
มันบ่แม่น
ท่อแปดสิบนะ
ก็ฮะพอเม็ดปูเม็ดเลย
ท่อเออ ท่อท่อเม็ด
เอาเม็ดเลย
เม็ดใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ท่อเม็ดเลยนะครับ กี่ท่อนก็ว่าไปเนาะ
อืม
ประมาณสี่ท่อนมั้ง
เอาเอาใส่สองแถวเด้หกหกแถวละอันแถวละสองท่อนได้บ่
เอาตังไว้ช่วงไหน มันบ่ตามเพิ่นบ่ตา
เอออันนี้ได้
มันหินนี่สูงนะ ก็หนึ่งเม็ดเท่าไหร่
กี่ท่อน
สี่ อย่างอีก
แปดแปดแปด
แปด
แปดแถวเอาแปด
ได้สองแถว
แปดท่อน
แปดแถวสามห้อง
ท่อวงเม็ดนะท่อวงเม็ด กว้างเม็ด
กว้างเมตรแปดท่อน อิฐอีสั่งมวนแล้ว อิฐบอก กับก้อนคำนวณทั้งห้องน้ำทั้งห้องครัว
เอาแม่ว่าเร็วคำนวณ
แปดร้อยแล้ววะ
นวลแม้แต่ช้าง
แปดร้อยแล้ว
<laughs>
เอากันแล้ว
วะ
มันชีได้วัดนี่เบิดเท่านั้นเนาะจึงได้คำนวณได้
ถ้าสูงเมตรใช่ไหม
ที่เราก็คำนวณไปว่า
ฮะ
อันนี้สูงเมตรหนึ่ง
ก็ได้ สูงสูงเมตร
สูงเมตร
สูงเมตรอันนี้อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับนี่
ร่วมดี กว้างห้า
กว้างกว้าง
ห้าเมตร
ห้า
ห้า
กว้างห้า
เจ็ดร้อยมาตัวนี้เถอะชี้ร้อยบ่ สี่สี่สิบเป็นสี่สิบสี่เอ็ดสี่สี่สี่สิบสองสี่สิบแปด
นู่นแล้ว
สิบสอง
พอมันเอาแปดร้อย
เอามา
สิบสองคูณ สิบสองคูณยี่สิบกัน
มันห้าเมตรกว่านะ
ห้าเมตรตัวนี้เออห้าเมตรยังตัวเศษทั้งห้า
สิบสองคูณห้า
เต็มเต็มเต็มก็
อืม
สิบสองคูณห้า
อืม
สิบสองห้าสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบ
เกือบหกเมตรหมดนะ
สี่สิบแปดสิบแปดสิบเป็นเป็นเก้าสิบสองสองป้าย เก้าสิบตัวนี้เด้บัดนี้
แถวยาวนี่เลยคนนี้
ก็คือ
นี่หก
เมตรหรือสามสิบ
สี่ร้อยนี่ เนาะ
ตัวนี้เก้าสิบ
สี่ร้อย
สิบห้าก้อนหมดได้
หกนี่ ฮะ
สิบห้าก้อนหมดได้
สิบห้าก้อนนู่นแล้ว
สี่สิบสองกับสี่สิบแปดสี่เมตรแปดสิบแล้วสี่สิบสองเท่าไหร่
นู่นแล้วผมว่ากะวันละพันนู่นแล้วนะ
ห้าเมตรห้าเมตร
พันก้อนนู่นแหละครับ
เออหกเมตร
คุณล่ะครับมันพัน
อืม
ห้าเมตรแปดสิบเก้าสิบเป็นไง
ตัวนี้ห้าเมตร
นู่นเนาะ
นี่
ห้าเมตรเก้าสิบ
ไว้เดี๋ยวเนาะเพื่อ
ห้าเมตรเก้าสิบก็อาจสิบ
เพื่อเจ็ดแต่
พันรถ
ห้าก้อน
พัน
เออเอาห้าเมตรใช้สิบสอง
อ่าพันเลย โอเค
อันนี้ห้าเมตรเก้าสิบ
พันก้อน
พันเลย
คิดไหม
พันเลย
มาเด้อเพื่อเฮ็ดห้องน้ำ
ใช่ครับเผื่อ
สั่ง
ห้องน้ำอีกห้องน้ำอีกก็ได้
ทำห้องน้ำเผื่อ กั้นกับอันนั้นเนาะเออ
เพื่อห้องน้ำ
ครับ
จากอีก
ปูนทราย
ปูน อิฐปูน เทพื้นเทอย่างอันนี้
ปูน
โอ้เยอะเด้อปูนเด้อนี่
ประมาณ
<laughs> ร้อยหนึ่งเนาะพอไหมเนาะ
ร้อยนะครับ
ร้อยหนึ่งแล้วเนาะ
ร้อยบ่
ครับ
ร้อยเหรอครับ
บ่บ่ถึงนะร้อยว่างห้าสิบก้อนก็ได้
ทยอยเอามาเท่าละน้อยก็ได้เนาะ อืมมันใช้มี
มัน
เพราะว่า
ทนดอก
เพราะว่ายันมันบ่มีหม้องเก็บเนาะ
มาลายก็เต็ม
มันมีที่
มันมี
นี่แล้ว
ไว้เลย
เออมันก็ มันบ่มีว่างไว้
เอาห้าสิบ
มันบ่มีวางไว้
พร้อม
เอาเอาเอาสักห้าสิบก่อนห้าสิบ
อืมเอา ห้าสิบก่อนนะอ่ะ
ครับหินทรายนะ
หิน อิฐอิฐทราย
กี่คิวก็ว่าไปรถ หินทรายมาทีเดียวรวดเนาะ
หินนี่
อย่างละห้าคิวบ่
รถมันสิเข้าได้อยู่บ่
นั่นเนี่ย
อันนั้นน่ะ
เขาเขาใช้บ่ได้ดอกเขาต้องได้มาหลายเที่ยวแต่เอามาช่างเธอเดียว
อืม
เออ
อืม
เอา
ช่างเดียว
อืม
มาหลายเที่ยว
ให้มันอันนั้นเลยเนาะ
อืม
ให้เอามาหลายเที่ยวเอา
เอาห้า
หินทรายอย่างละเท่าไหร่
คิวสองคิว
ยังนะห้าบ่
ยัง
นู่นเดียวเนาะ
หินหินต้องหลายกว่าชาย
เออ
หินชิดชายห้า
โอ้มันหินกับชายช่ำเดียว
ไปนั่นดอก
เท่ากันเดียวกันเลยเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าก็ชายเอาใช้ก็ห้าคิ้ว
เอาอย่างละห้าเนาะ
อย่างละห้า
อย่างละห้า
ห้าคิ้วก้อนก็ได้
โอ้เอาเยอะเดียวเด้อห้าคิวบ่ได้หลายเด้อ
เอาชิปหิน
อืมอย่างละสิบรวด
อย่างในชิปก็เลย
ครับ
เนาะ
อันนั้นจะคิวนั่นน่ะไม่สามมันนั่นน่ะ
อันนั้นน่ะคิวครึ่ง
ว่า
ครับ
อ้าวห้าคิวก็พอแล้วว่างั้น
เอาเอา เอาชายห้าเอาหินชิป
อืมเออนั่นนะ
เดี๋ยว
ห้า
ชายห้าหินชิปเพราะว่าหินชิปเปลืองกว่าชาย
ครับ
หินสลายกว่าชาย
หินสิบ
เสาเสาหลังคงหลังคา
มันแล้วทั้งเสาทั้งเหล็กทั้งอีหยัง
ทรายห้า
อืม
นั่นล่ะ
ใช้โครงเล็กบ่
ใช้โครงเหล็ก
โครงเล็ก
เหล็กเส้น
ก็คำนวณดูตัวตัวพุ่นแล้วตัวหันแล้วจัง
อืม
ห้องละ
ห้องละ
ตัวโค้งแล้ว
สองเมตร
ห้องละสองเมตร
สองเมตร
เต็มเส้นพอดี
สองคูณสองเป็นสี่แล้วก็เป็นหกชุดเส้น
เต็ม
อืม
สองเมตร
เดี๋ยวมันสิได้เฮ็ดอันมองกันอีหยังพร้อมได้กันทางหน้าเวลาอีหยังมา ได้เฮ็ดบล็อกขึ้นอีกเสามันสิสักต้นน่ะ
ตัวธรรมดาอีกเนาะ
เก้าพุ่นน่ะเออ
ธรรมดากันหนึ่ง
เอาคำนวณ
ส้วมชิมหนึ่ง
โครงหลังคาใช้กี่เส้น
อืม
ไป
สิบเส้นห้องน้ำไม่พอ
ความยาวเลย
ความยาวมันสิ
สอง
สองคูณสองเลยบ่ห้อง
เออของเรา
มันสิเอาแนวไหนล่ะแนวไหนมันคักมันดี
มันจะต้อง กว้างๆเลยนะเนาะห้องน้ำเลย
เดี๋ยวมันสิมี
เอาเอายาวแล้วแต่ทำมันกว้างพอดีชุดเส้นหกเมตรครับ
หกเมตรนั่นแหละ
ทางล่างเอา
อืม
อืม
ประมาณ
สามเมตรเหรอ
สามเมตรเนี่ย
อืม
สองคูณสอง
สามเมตรแล้วก็ตัดเล็ก สามเมตรสี่เมตรยื่นหน้ายื่นหลัง ก็ เล็กมันต้องมาทำทักนี้ด้วยนี่
ชามมันต้อง
ต้องมาทักตะข่ายนี้อีก
มันได้ใช้ตะข่ายได้อีหยังอีก มีเหล็กมีหยังพร้อมนะประตูอีหยังพร้อมนะ
อืม เอาแล้วค่อยค่อยคิดไป
เออแล้วก็แล้วก็
ค่อยคิดไปเรื่อยค่อยคิดไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องเป๊ะ
สร้างรวดเดียวมันมาเฮ็ดหลายอันมันบ่ได้
ช่างเธอเดียวบ่ได้
เออ
มันต้องสร้างมาทีละน้อย
มันต้องเฮ็ดไปแล้วก็ช่างเพราะว่ามันไกลเนาะ
สั่งเออ
เนี่ยเล็กตัวนี้ขาดตัวนี้ฉันสร้างเอา
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าบ่นั่งก็เอาตัวนี้ซะก่อน
เออเอาตัวนี้ช่างตัวนี้กับ
ตัวนี้
ไอ้ที่เราสั่งมาคือท่อส้วมมาคุดไว้ก่อนอย่างนั้นเองเออ
ครับครับครับ
มาตั้งไว้เลยแล้วกันเอาดินลงไปยังมันจะชุดเพราะว่ายังที่เอาดินลงเลยเนาะ
เออ ใช่อ่ะ เนาะ อืม
เอามาตั้งตั้งแต่งตั้งให้ตั้งเอาไว้เลย
เอาบล็อกกับปูนกับทรายกับท่อมาก่อนมาก่อก่อนเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็เล็ก เล็กอะไรล่ะเทคานไหม
ชุดเส้น
เล็กเส้นสามหุ่นนั่นเทคานไหม
ดีบ่
ที
ทำคานก่อบล็อกเด้ไม่ก่อบล็อกไม่มีคานก็ล่มเด้
มันมันมันได้ที่น่ะ
ดี
อืม
คือการนั้น
เทคานอ่ะเล็กเส้นจัก
สี่สี่
ยี่สิบเส้นพอไหม
นั่นละพอ
อ่ะเล็กเล็กสามหุ่น
อันนี้ก็ชี้ อันนี้ก็
อันนี้ก็ ห้ากับ
ยี่สิบเส้นอ่ายี่สิบเส้นเนาะ
สองเส้น แล้วก็สองเส้นพ่อครับ
อ่า ปอกปอกคาน กี่กิโล โลนึงได้กี่ตัว ไปนับตัวก็ได้เนาะ
ปอกปอกการ
เอาบ่ใช้ที่ก็ได้
อืมใส่
ชาวบ่
ใช้ห้างก็ได้
ใส่ยี่สิบ
ใช้ประมาณห้าสิบเซน
ตามหุ่นได้
นู่นเลยเนาะอ่าเอาปอกสัก
อืม
เอาปอกสักร้อยหนึ่งเนาะ
อืม
ร้อยตัว
บ่เขาใช้ห้างนี่นะเขาบ่ได้ใช้
สามสิบ
ห้าสิบพุ่นก็ได้มันมันเป็นหลังกับตั้ม
เราเราไม่ได้ก่อสูงเลยไง
เออ
เราก่อแค่เมตรเดียว
ปอกบ่ที่จัง
อันนั้นก็ได้
ออกการ
ปอกมา
โอ้
ปอกคานเขารู้อยู่ปอกคาน
หุ่น โอ้คาดหูจักมันมีเส้นเล็กเส้นน้อยนะครับ
มันมี
ตัวน้อยตัวหุ่นนึงสองหุ่น
เออสองไอ เออสองหุ่นเต็มก็สองหุ่นไม่เต็ม
ครับ
แล้วก็อ่าเอา
น้อยก็มี
อันน้อยไม่เอาอันนั้นปอกเสาปอกเสารั่วมันบ่นั่น ปอกคานก็ต้องนั่นแหละสองหุ่นเต็มเนี่ย
สองหุ่น
มันก็น่าประมาณ
จากโลห้าสิบบ่
เท่าไหร่
ร้อย
ร้อย
ร้อยลูก เดี๋ยวยังมาหารเอา
อ่ะนะครับคำนวณของ
เดี๋ยวบัดนี้ก็ เชื่อมเอาเนาะปอกมันฮะเชื่อม
เออเสื่อม
เทียบเอา
เอา เชื่อมเตะจุดปอกมันฮะเอาบ่ต้องมัดลวด
เออเสื่อมเอาบ่ต้องมัดมันยัง
แต้มเอาแต้มเอา
มันยังบ่หันลวดเชื่อมก็ลวดเชื่อมกล้องหนึง
เสื่อม ลวดเสื่อม
ลวดเชื่อมมิลนึงเนาะตัว
สองจุดหกสองจุดหกครับสองจุดหก
สองจุดหก ลวดเสื่อม
กล่องเดียวไม่พอดอก มาสองรถ
พออยู่ครับ
มา
สองกล้อง
แค่
เออ
เลย
จี้นะ
สองกล้องไปเลยเกินนั่นนี้
ห้องน้ำเด้อ
อืม
เพื่อ
ห้องน้ำจ้า
มุงหลังคาห้องเครื่อง
มุงหลังคามันเปลี่ยนเป็นอีกแบบลวดหนึ่งได้มันสิติดดีกว่าลวดตัวเชื่อมมันโค้งตัว
ขันเอาซองนะแยก
เออ
ขันเอากล้องเดียวนะอ่อนเดียวเอากับวันไหนไปเลย
เออ
ขันเอาซองนะแยกเอา
แยกเอาใช้ตัวเชื่อมตัวหัน
อืม
อ่ะว่าไป
กับเชื่อมตัวนี้
เสื่อมเล็กกับเสื่อมอันนั้นเสื่อม
อืม มันชีบอกคือเดียวเนาะ
ธรรมดา
อ่ะตอนนี้ผู้ใหญ่กับ
เอาย่างละกล้องเลย
ทีมช่างนะครับกำลังคำนวณ
แต่วันไหนกล้องนึงธรรมดากล้องนึง
ของที่จะมาทำ ห้องครัวก่อน ค่อยๆสั่งมาทยอยสั่งมา นี่ผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่นู่นจะไปส่งสั่งเลยนะครับ
ครับครับ
อ๋อจะลงไปสั่งของที่จะทำพรุ่งนี้ก่อนเนาะอันดับแรกคือหินทราย
เอาตัวนี้แล้วมาเข้า
หินทรายแล้วก็ท่อส้วมแล้วก็ปูนบล็อกเนาะประมาณนั้นแหละ
ทยอยเอามาวันนี้เนาะ
ครับ
เอาทยอยเอามามาได้สำเร็จเอาวันนี้
ครับ ลืมอีกแล้วนะครับโครงการขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ